สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำรีวิวนะครับ New Nintendo สาม ดี เอส XL ไม่ใช่รีวิวเครื่องนะ คือผมจะนำตัวนี้เครื่องตัวนี้ลงประมูลในเพจผมนะครับ ก็เลยมารีวิวเครื่องให้ดูว่ามันใช้งานได้นะ อ่า ความหมายคืออย่างนี้ ไม่ใช่ว่ารีวิวเครื่องแม่งเพิ่งออก ไม่ใช่ เดี๋ยวคงยังงงว่าเครื่องมันออกมาตั้งโอ้หลายปีแล้วนะเพิ่งมารีวิวไปไหนมาไม่ใช่นะครับ อันนี้มารีวิวว่าเดี๋ยวลงประมูลอ่ะมาดู ผมก็ซื้อมาอุปกรณ์ครบยกกล่องเลยเนี่ยกล่องยังคมๆอยู่เลยนะครับ เพราะว่าตอนผมซื้อมาเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาเครื่องเกมออกมาใช่ไหมแล้วผมก็จะเอาแรปแรปที่เขาใช้ห่ออาหารนะห่อกล่องไว้ มันก็เลยทำให้สภาพกล่องนะครับ แม้จะผ่านมาโอ้หลายปีก็ยังคมสวยอยู่เลยนี่ซื้อมาจากร้าน G Corner นี่แหละนะสนับสนุนน้อง G ไป ที่สำคัญนะครับ ไอ้รุ่นนี้ นี่มันเขียนไว้หน้ากล่องเลยว่า เอ ซี Adapter นั้นไม่ได้แถมมานะจ๊ะ ไม่ได้แถมมาในกล่องนะ เพราะมันเป็นกล่องแพ็กเกจรุ่นใหม่ดูเลยรุ่นใหม่มันประหยัดมากกล่องเท่าเครื่องเลยนะ รุ่นใหม่สมัยนั้นนะนะที่มันออกใหม่อะนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นที่วางจำหน่ายในโซน ยู เอ อี มาเลสิงคโปร์อะไรประมาณนี้นะ น่าจะเป็นโซนทางเอเชียบ้านเรานะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นสี metallic black สีดำนะอ่ะมาดูในกล่องในกล่องมีอะไรบ้างกล่องคมๆเลยนะครับ คือถ้าใครซื้อเอาไปเนี่ยเพื่อสะสมผมว่ามันก็โอเคเลยล่ะเพราะสภาพสวยมากนะ ไม่สวยได้ไงนะไม่ค่อยเล่นเลยอ่ะเครื่องก็สวยเดี๋ยวให้ดูเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ดูกล่องก่อนนะว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ในกล่องกูแกะผิดหรือไง หรือว่ากูใส่ผิดมันเละดึงออกยากนะครับผมขออนุญาตดึงออกดีๆก่อนนะ เออใส่ผิดด้านแน่ๆเลยเมื่อกี้อ่ะในกล่องนะครับ มันก็จะมีคู่มือ คู่มือการใช้งานแล้วก็ตัว เอ อาร์ card เอ อาร์ card นี่นะยังไม่ได้แกะเลยอ่ะดูดิ ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานซึ่งไม่เคยอ่านเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไว้ใช้ใส่เครื่องมานะ อันนี้ไม่รู้อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ อะไรวะจางๆ G Corner โอ้ตอนนั้นหมดไปหลายตังค์เลยเว้ยเฮ้ยซื้อไปเป็นหมื่นเลยนะครับ เครื่องเนี้ย ซื้อไปโอ้แพงอยู่นะ แล้วก็ แผ่นกันรอยครับ ผมแปะแผ่นกันรอยโฮลิของแท้นะ ไม่ใช่โฮลิร้อยกว่าบาทนะ อันนี้โฮลิของแท้เลย ทำไมถึงรู้เป็นของแท้ เพราะตอนสมัยนั้นเครื่องมันออกมันยังมีของแท้ขายไงฮะ ปัจจุบันเครื่องมันหยุดการผลิตไปแล้ว ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผ่นกันรอยเทียมนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะไอ้พวกแผ่นเทียมอ่ะ เดี๋ยวจะไปว่าว่า นะด้อยค่าเขา ไม่ได้ด้อยค่านะครับ อันนี้ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะ แล้วก็ผมก็แถมไอ้นี่ให้ด้วย เพราะมันไม่มีที่ชาร์จใช่ไหม ผมก็แถมที่ชาร์จให้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ เพราะนะ เมื่อคืนนะก็ใช้ตัวนี้ชาร์จแหละ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ แถมไปด้วยเลย เพราะว่า มันเป็น ยู เอส บี ไง ก็ไม่รู้จะหาจากไหนมาแถม ผมซื้อมาเยอะที่ไว้ใช้ ชาร์จเกมบอยอะ เกมบอยที่ผม mod อะแต่ตัวสายเอาไปใช้ ตัวสายท่านเอาไปใช้ไม่ได้นะ ท่านก็แค่เอาตัว ยู เอส บี นี่เสียบตูดนี่ แล้วนี่เสียบไฟ แล้วก็เอาไอ้นี่เสียบ ที่ สาม ดี เอส XL ก็จะใช้งานได้อ่า อันนี้ผมอัดวิดีโอนะครับ วันที่ สิบหก กันยา วัน วันเสาร์ที่ สิบหก กันยานะ เวลา เก้าโมงเลยนะครับ ก็เป็น วิดีโอที่ อัดปุ๊บ เดี๋ยวก็อัพขึ้น แล้วก็เอาลง แล้วก็เอาข้อความลงประมูลนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอสดก็ได้นะ หมายว่าใกล้ใกล้เคียงกับเวลาจริงในการที่ท่านประมูลมากที่สุด เพื่อที่ความสบายใจนะครับว่า นะไม่ได้เอาวิดีโอเก่ามาทำนะ เอาละฮะ มาดูสภาพตัวเครื่อง โอ้โห เมื่อกี้ก็จะมีวิดีโอตอนต้น ก็จะเห็นว่ามัน ทำไมมันไม่ไม่ชัดรู้ป่ะ เพราะมันไม่รู้จะโฟกัสอะไรอ่ะ มันเงาแวบ เนี่ย มันเงาแวบเลย แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมไม่อยากจะพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยากจะพูดมาก แต่ก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรที่มันเกินไปนะฮะ คือไม่มีริ้วรอยเลยครับ ไม่มีเลยนะครับ ฝาบน แล้วก็ ด้านล่าง นี่กูแทบจะส่องกระจกกับมันได้แล้วเนี่ย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ บางคนบอกว่าแล้วแล้วไอ้ที่เขาใส่เมมใส่ยังไงก็คือไขน็อตสองตัวนี้นะครับ ไขน็อตสองตัวนี้ธรรมดาซากุไรสี่แฉกธรรมดา แล้วเปิดฝาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเอาฝานี้ออกแล้ว ง่ายมากนะครับ แล้วตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ยังทนอยู่เลยนะ เล่นได้เป็นชั่วโมงอยู่เลยอ่ะ แบตเตอรี่ไม่บวมด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะผม <coughs> ขอโทษครับ เหมือนชาร์จ ชาร์จเป็น ชาร์จอยู่เรื่อยๆอ่ะ เพื่อ เพื่อให้ประจุมันไม่ ไม่ ไม่ เพื่อให้ตัวแบตมันไม่เสื่อมอ่ะ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ว่าเอาเครื่องวางทิ้งไว้ แล้วไม่ได้ชาร์จมันเลยไม่ใช่นะครับ ต่อให้ไม่เล่นเดือนหนึ่งสองเดือนก็หยิบมาชาร์จทีหนึ่งนะครับ ผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพอเราไขน็อตออกก็จะเป็น แบตเตอรี่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนง่ายครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนง่าย แล้วก็มีช่องใส่เมมตรงนี้ครับ micro เอส ดี ตัวนี้ ใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โดยผมให้คุณแสงนะครับ เป็นคนทำให้คุณแสง ดี จี โอ อ่ะ เขาจะมีเพจของเขาด้วยนะ เขาทำการแปลงเครื่องให้นะครับ น้าแปลงไม่เป็น สาม ดี เอส น่ะ เนื่องจากว่าน้าเกิดการ ไม่เอาอะไรเลยในชีวิตนะ ตอนนั้นนะ ก็เลยไม่เอาละ ตอนนี้มาดูสภาพ เครื่องครับ ปุ่มกด หนึบเลยแล้วนะ เหมือนคุณได้ของใหม่ไปเลยอ่ะ แหมมันก็เหมือนจะอวดเครื่องตัวเองนะ <coughs> เอาเป็นว่าที่ใครเคยได้ประมูลของผมไปก็ไม่ผิดหวังนะครับ ในเรื่องสภาพนะ แต่บางเรื่องก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ในเรื่อง ความเสื่อมสภาพ นั่นคือจอครับ จอเริ่มเสื่อมแล้ว แต่เป็นจอล่างนะ จอล่างทัชสกรีนเนี่ยเริ่มเหลืองนะครับ เหลืองตรงขอบขอบเนี่ย แต่จอบนน่ะสวย สวยกริบเลยนะครับ จอบนนี้ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีเดดไบต์นะครับ เครื่องผม เนี่ยจอล่างเริ่มเริ่มเหลือง คุณสังเกตไหมว่ามันเหลือง ตรงนี้ฮะ ขอบตรงนี้เริ่มมีเหลืองๆ ถ้ารับได้ก็ เรียนเชิญมา ประมูลนะครับ ถ้าคิดว่ามันโอ้ยเหลือง ไม่เอาเหลืองก็ก็ก็ข้ามไปนะ เออ อย่าไปดราม่านะ น้าไม่ได้ขายนะ เอาไปประมูลนะ จบเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเริ่มที่ร้อย เริ่มที่ร้อยเดียวเองอะ่ะ <laughs> คนอื่นก็อาจจะเปิด เปิดพันหนึ่ง เปิดห้าร้อยมา เอาร้อยเดียวอะ่ะ แล้วก็บิดครั้งละยี่สิบนะฮะ จะใส่เท่าไหร่ก็ใส่มา เนี่ย อ่ะเนี่ย ให้เห็นเนี่ย พอเวลาเป็นฉากขาวๆ มันจะเห็นว่ามันเริ่ม เริ่มอมเหลืองหน่อยๆครับ ตรงบริเวณนี้ รับได้ไหมครับแบบนี้ ให้ดูกันเลยว่าแค่เนี้ย ถ้าเอาไปเล่นเกมนี่สบายอ่ะ ไม่ เราไม่ได้ใช้ อาจจะใช้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยจอล่างเนี่ย อย่างที่เราพูดเมื่อตอนต้นว่าแปะแผ่นกันรอยเรียบร้อยแล้วทั้งจอบนจอล่างนะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีปากกาอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ ของแท้เดิมๆของมันนะ ปากกาเอามาเสียบ เอามาจิ้ม จิ้มเล่นได้ เอาเทสเกมอะไรดี ก็ลงไว้เยอะนะครับ ไม่ได้นับเลยว่าลงไว้กี่เกม นับก่อนก็ได้อะ ผมให้คุณแสงลงไว้กี่เกมก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะ พอเวลาเลือกไปเกมไหนมันก็จะขึ้นข้างบน อ่ะ นี่อะไรวะ Final Explorer อ่ะ ใช้งานไม่เป็นเลย อ่า ผมชอบเกมนี้ แล้วก็เนี่ยแหละ Star Fox ผมชอบมาก ผมซื้อเครื่องนี้เพราะว่า Star Fox หกสิบสี่ เหตุผลนี้เท่านั้นเลยนะครับ อันนี้ลองปรับเป็นสามมิติดูนะ ในกล้องมันจะวิดีโอมันเป็นไงบ้างวะ เนี่ยปรับสามมิติ ผมไม่รู้พวกคุณเห็นมันเป็นสามมิติไหม แต่ตาผมมาเห็นมันเป็นสามมิติลึกไปข้างในแล้ว ไอ้ฉากข้างบนนะ เนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ สามมิติ อ่ะ ปิดไปก่อนแล้วกันนะ เปลือง มันกินแบตมากกว่านะ ถ้าเราทำให้มันเป็นสามมิติ คุณสังเกตไหมว่าเวลาผมพูดเร็วๆ ดังๆ เนี่ย ไอ้ตัวนี้มันหมุนเร็ว เพราะอะไร มันมีไมโครโฟนนะครับ มันมีไมโครโฟนเป็นเซ็นเซอร์อยู่ ถ้าเราเป่าลม <laughs> ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะหมุนเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะ มันตาม มันเหมือนเป็นเซน เป็นเซ็นเซอร์ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เซ็นเซอร์เนาะ อ่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง Final หนึ่ง Final Explorer Star Fox นะครับ อ่า เขาพูดเลย อันนี้ Zelda Ocarina นะ ลงไว้ แล้วก็ Ace Combat นะก็ชอบ อันนี้อะไร Fire Emblem อันนี้ก็เซล อันนี้ อันนี้ Zelda เหมือนกันใช่ไหม โปเกมอน Omega Ruby Bravely Default Luigi's Mansion Dragon Quest เจ็ด Pilot Wing Resort ไม่รู้ลงทำไม เออ นี่ชอบ อ่า เนี่ยแหละ ที่ลงเพราะอันนี้ Nintendo ชอบเล่นมากเลย เออ ใช่ฮะ เครื่องนี้นี่เป็นเครื่องที่ โอ้โห เล่น Nintendo นี่โคตรเหมือนเลยนะฮะ ขอโทษครับใช้คำว่าโคตร เอ่อ Nintendo ผมลงไปสองภาคเลยมั้ง ชอบมากอะ ผมไม่รู้คุณนับเอาเองนะว่ากี่เกมแล้วนะ นี่ Super Robot อ่า หมดละ อันนี้แถวแรก น่าจะ ยี่สิบสามสิบ เกมอะเนาะที่ลงไว้ เราเดาเอานะครับ แถวที่สองก็จะมี พวกนี้มันน่า น่าจะไม่เกี่ยว เขาลง อีมู ให้ผมด้วยนะ เอ่อ อีมู อันนี้คือ อีมู Super Famicom นะครับ ไม่รู้ใช้ยังไงนะ ใช้ไม่เป็น ไปศึกษากันเองนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่า อันนี้ Mega Man Legacy นะครับ ลงไว้ด้วย Kirby แน่นอน อันนี้ Virtual Console อันนี้เหมือนพวกบางอันผมก็เป็นซื้อของแท้มานะ นี่ คูริโอ Pikmin ฮะ ผมก็ชอบ Fire Emblem อีกแล้ว เฮ้ย มันกี่ภาคแล้ววะ สองภาคแล้วมั้ง อันนี้ Fire Emblem อีกแล้ว อ่า Dead or Alive นะครับ Pokemon Sun อ่า Dragon Quest Monster ดุย ลิ้นติด Dragon Quest Monster ภาคสามครับ Fire Emblem อีกแล้ว นี่ Super Mario Bros บางคนบอกเฮ้ยนะไอ้ที่มึงลงเนี่ยกูแทบจะไม่อยากไม่ต้องไปลงใหม่แล้วก็ได้นะก็จริงนะครับ ผมก็ลงเกมที่ นี่ Mario Tennis คือซื้อไปก็พร้อมเล่นอ่ะไม่ต้องดิ้นรนเล็กยังได้ อันนี้เป็นอีมูนะครับ อ่าอันนี้น่าผมน่าจะซื้อมานะ Castlevania Dracula X นะครับ WarioWare สนุกมากนะฮะ อันนี้ Theatrhythm เนี่ย ดีมากเลยนะครับ อ่ะมันต่อไปปะมาดูบรรทัดที่สามฮะรู้สึกจะมีสามบรรทัดเกมเยอะอยู่นะน่าจะเกินสามสิบเนาะ อันนี้อันนี้เป็นของที่มากับเครื่อง อันนี้มีอีมู Game Boy Advance ด้วยนะ ไปศึกษากันเองนะเว้ยนะเล่นไม่เป็น อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่าอันนี้ Mario and Luigi ก็คือคล้ายๆเหมือน Mario อาร์ พี จี นะครับ Paper Mario Nintendo อีกภาคหนึ่งแล้วแปลว่า Nintendo นะลงไว้สามภาคเลยเย้ อ่าเกมนี้ต้องลงนะเพราะว่ามันมันเป็นเกมโชว์ความเป็น สาม ดี เลยนะครับ แน่นอน Mario ครับ มาอีกแล้ว Fire Emblem มันเยอะจังวะ Metal Gear ก็มา เอ่อ Inazuma Eleven สามมันก็เป็นเกมแนวฟุตบอลใช่ป่าวะ ไม่ได้เล่นเลยอะนะนี่ Castlevania ฮะก็ลงไว้ ผมให้คุณดูภาพด้วยนะครับว่าไอ้ที่ผมว่ามันเหลือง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 เนี่ยคุณรับได้ไหมเนี่ย เหลืองแค่แค่ฝั่งนี้ด้วยนะแค่ตรงเนี้ยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณเนี้ย มันเสื่อมตามสภาพนะแต่ยังดีที่มันไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า จอแตก dead pixel by pixel กระจายเต็มจอไม่ใช่แบบนั้นนะครับ โชคดีนะ มีมิกุด้วย อันนี้อะไรนะ Castlevania มิกุแล้วก็ Dragon Quest แปด Cave Story ไม่รู้ว่าลงไว้ทำไม Rhythm มาอีกแล้วเกมอย่างนี้ผมชอบไง มาอีกแล้วอีกภาคหนึ่งไม่อยากพูดชื่อมึง ชื่อ อันนี้อันนี้ภาคหนึ่งใช่ไหม เอส พี อันนี้ เอส พี สองอ่า เตอร์ติสแน่นอนนะนะโคตรชอบเลย มาริโอตีกอล์ฟก็มาโอ้โห เกมดีไหม Dragon Ball Fusion อันนี้สนุกนะครับ
オール仮面ライダーライダーレボリューション。
อ่ะ ไอ้มดแดงครับ Kamen Rider Super Robot มาอีกภาคแล้ว แล้วก็ Street Fighter นะครับ Street Fighter โฟร์ สาม ดี Edition เนี่ย หมดแล้วฮะ ไม่รู้กี่เกมแล้ว นี่คือที่ลงไว้ อย่าถามผมว่านะครับ ลงเพิ่มยังไง เอิม เออ ไม่รู้จริงๆว่ะ ก็ตอบไม่อายเลยว่ะ ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะฮะ ก็คงต้องเปิดฝาหลัง ที่ผมบอกไขน็อตสองตัว เอาออกมา เอาเมมออกมา เอาเมมไปเสียบ เอาเมมไปเสียบกับ card reader แล้วคุณก็ลงไฟล์ .cia มั้งนะ ไม่รู้ว่าไฟล์เดิมมันเป็นอะไรนะ ก็ลงแบบนั้นไปแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ มา test สักเกมหนึ่ง อันนี้แสงของจอผมปรับแบบว่าไม่ไม่ค่อยสว่างมากไว้นะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะ แสบตานะ ถ้าเราเปิดเปิดสว่างมากๆ เดี๋ยวผมจะเคลียร์เรื่องพวกรูปภาพในเครื่องออกด้วยนะ ถ้ามีนะ ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้เราปรับเลือกได้ว่าจะเอาให้มันโชว์เยอะมากน้อยขนาดไหน หรือว่าโชว์เป็นแถวเดียวแบบนี้เลยก็ได้ แถวเดียวมันก็เวอร์ไปนะฮะ เอาสักสามแถวอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ มันก็กำลังจะเห็นไอคอนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ Screenshot อ๋อ อันนี้คือการ capture นะครับ screenshot เวลาเราเข้าไปดูรูปภาพดูยังไงวะ โอ้โห นี่นะแบบว่า ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ อ่ะ Camera ลองเข้าไปดูนะครับ Nintendo สาม ดี เอส Camera ผมเคยถ่ายรูปไว้ เป็นน้องหมาของผมคอกี้ ในเกมนะ เนี่ยมันจะ capture เก็บไว้ผมรักมันมาก ป่านนี้มันคงตายแล้วนะฮะ ในเกมนะ <laughs> มีทั้งหมดเจ็ด ภาพสิบเอ็ด เดย์สิบเอ็ดภาพ อืม ประมาณนี้ผมจะมาเช็คว่าผมมี มีภาพ อันนี้เวลาเราถ่ายรูปกดนี่ฮะมันก็จะถ่ายรูปได้เห็นไหมฮะปกติถ่ายได้อีกสอง สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภาพ อันนี้คือการถ่ายรูปเวลาจะออกจากเกมก็กดตรงกลางครับ ใช่ไหม อ่าออกไงเออ แล้วมันก็กด X X อีกทีนะครับ เพื่อจะปิดฟังก์ชันที่เราเข้าไปเมื่อกี้อ่ะคราวนี้เราจะ test ในส่วนของเกมบ้างนะ กูบอกนะกูรอมึง test เกมนี่แหละมึงไปเล่นอะไรของมึงนานวะ ก็ต้องมึงก็ลืมเปล่าวะ บางทีมันช้ามันอ่านเมมนะครับ อันนี้มันต้องอ่านอ่านในเมมนะเนี่ยเนี่ยที่เรากดแล้วบางทีมันมันมันขึ้นไม่ทันก็เพราะมันต้องอ่านเมมนะครับ อ่า เรา ไปที่เกมนี้นะครับ เข้าเกมเลยครับ กูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูกด yes ไปหมดเลยเฮ้ย จะได้เล่นไหมอ่าเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าพอเวลามันเป็นเกมอะ ถ้าเป็นสีปกติมันจะไม่ค่อยเห็นมันใช้คำว่าไม่เห็นเลยก็ได้นะว่ามันเหลืองอะ น้อยมากนะครับ ที่มันจะอมเหลืองข้างล่างตรงบริเวณนี้นะ ถ้าเป็นฉากสีขาวมันจะค่อนข้างเห็นนะเนาะแต่พอเวลาเป็นฉากสีปกติมันก็จะเป็นแบบเนี้ยถึงจอล่างนะ จอบนไม่เป็นอะไร อ่ะ New Game นะครับ เนี่ยจอล่างมันไม่ได้ใช้เลย มาริโอเนี่ย บางคนบอกว่านะกูเห็นเงามึงในจอทำไมผมมึงยุ่งนะกูเพิ่งตื่นนะฮะมึงตื่นแล้วก็มาทำรีวิวเลยฮะ เพราะว่าปิดประมูลวันอาทิตย์ ปิดพรุ่งนี้นะครับเป็น เป็นการประมูลแค่วันเดียวเท่านั้นเอง คืนเดียว ลำโพงเสียงยังดังดีอยู่เลยนะครับ อ่าฉากแรกฉากแรก ไป ผมมาเทสให้ท่านดูว่าปุ่มกดอะไรเอ่ยมันใช้งานได้ปกติดีไหมดีแน่นอนนะครับกระโดด เจ้ย เนี่ยจอล่าง จอล่างนะครับ มันจะเป็นแบบลักษณะประมาณนี้ จะอมอมเหลืองหน่อยเวลาฉากสีขาวๆนะครับตรงนี้บริเวณนี้ ผมก็ไม่ได้พูดเพื่อให้ตอกย้ำนะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นการประมูลนะครับดังนั้นมันต้องโปร่งใสอ่า ผมอยากเพราะว่าพวกท่านไม่ได้มาเห็นเครื่องไงใช่ไหมผมก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้พวกท่าน สบายใจ ว่า เอาวะ ประมูลสู้หรือว่าไม่เอาดีกว่าแล้วแต่ จอบนนี่สบายอ่ะ สวยๆเลยนะครับ อ่ะ สมมุติอยากจะออกจากเกมก็กดปุ่ม Home ตรงกลาง แล้วก็กด มันจะบอกว่าให้ปิดโค้ดซอฟต์แวร์ตัวนี้ไหมก็กด X กดโอเค มันก็จะปิดซอฟต์แวร์นะครับ เนี่ยการใช้งานมีแค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายมากเลย ไม่มีอะไรเลย <coughs> ไออีกแล้ว จะรอดไหมวะ เอาละครับ ก็มารีวิวให้พวกท่านได้ชมว่าเครื่องมันเป็นแบบนี้ เล่นได้แบบนี้ สภาพแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ประมูลเลยนะครับ รายได้เมื่อยอดยอดยอดสุดท้ายของผู้ชนะนะ ผมจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบริจาคโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็เป็นการทำกุศลไปด้วยเนาะ ไหนๆก็ทำแบบนี้แล้วก็เหมือนเหมือนเดิม เหมือนเป็นธรรมเนียมของผมเลยในทุกๆครั้ง ผมก็จะนำไปบริจาควัดบ้าง โรงพยาบาลบ้าง มูลนิธิบ้างนะครับ แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้างละ ครั้งที่แล้วเป็นวัดพระบาทน้ำพุไปทีหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลนะ เอาละฮะ สนใจก็จัดการได้เลยครับ เวลาปิดเครื่องก็กดตรง power นี้ค้างไว้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีคำสั่งว่า power off ไหมก็กด มันก็จะดับ เป็นอันเรียบร้อยครับ